วันนี้มีการตัดสินคดีความผิดที่เกี่ยวเนื่องกับการเงินที่เกิดขึ้นเมื่อ 20 ปีก่อนนะคะที่เป็นบทเรียนจากวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2540 ส่วนหนึ่งนั้นเป็นผลจากแนวคิดทางการเงินของนายราเกรส ศักเสนาพ่อมดทางการเงินชาวอินเดียค่ะซึ่งก็ส่งผลทำให้เกิดการยักยอกทรัพย์ของธนาคารกรุงเทพพาณิชยการหรือว่า BBC เมื่อกว่า 20 ปีที่แล้ว วันนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำพิพากษาให้จำคุกเป็นเวลา 10 ปีพร้อมค่าปรับและเงินชดใช้คืนอีกกว่าพันล้านบาทติดตามจากรายงานค่ะ
ฉายาพ่อมดการเงินของนายราเกช ศักเสนา นักธุรกิจชาวอินเดีย เริ่มขึ้นจากการทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับนายเกิดเกียรติชาลีจันทร์ อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการหรือ BBC เมื่อปี 2533 BBC เริ่มขยายสายงานใหม่เช่นวาณิชธนกิจ บริหารการเงินและฝ่ายการต่างประเทศตามคำแนะนำของนายราเกช โดยอ้างรองรับนโยบายเปิดเสรีบริการทางการเงิน และพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปี 2535 ปี 2536 BBC มีรายได้สุทธิเพิ่มขึ้นจาก 240 ล้านบาทเป็น 525 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 107 ภายใน 1 ปี แม้นายเกริกเกียรติได้รับคำเตือนจากธนาคารแห่งประเทศไทย กรณีนายลาเกสแอบซื้อหุ้น BBC อย่างลับๆ เพื่อให้ได้สิทธิ์ความเป็นผู้ถือหุ้นก็ตาม นายลาเกสเริ่มใช้ BBC เป็นตัวแทนซื้อกิจการ และระดมเงินผ่านนวัตกรรมทางการเงินในต่างประเทศ พร้อมกับร่วมมือผู้บริหาร BBC บางส่วน ปล่อยกู้เพื่อครอบงำกิจการหรือ Take Over บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ โดยไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ซึ่งถือเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ปี 2538 ตลาดหลักทรัพย์อยู่ในภาวะซบเซา ประกอบกับธนาคารแห่งประเทศไทย ออกมาตรการเพิ่มความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเพื่อ Take Over ทำให้ BBC ต้องสำรองหนี้สูญเพิ่มขึ้นจากการปล่อยกู้ดังกล่าว พฤษภาคมปี 2539 BBC มีหนี้สินกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 120,000 ล้านบาท ช่วงเวลาเดียวกันนี้ นายลาเกสหลบหนีออกจากประเทศไทยไปอยู่แคนาดา ขณะที่นายเกริกเกียรติพร้อมพวกต้องโทษความผิดทุจริตและยักยอกทรัพย์รวม 4 คดีในปี 2548 กระทั่งปี 2552 ศาลอุทธรณ์มณฑลบริติชโคลัมเบีย มีคำพิพากษายืนตามคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของแคนาดา ส่งตัวนายราเกสกลับมารับโทษในคดีเดียวกับนายเกริกเกียรติ ซึ่งถูกพิพากษาจำคุก 30 ปี ชดใช้เงินคืนอีกกว่า 3,000 ล้านบาท นวัตกรรมทางการเงินที่นายราเกสสร้างขึ้น เป็นส่วนหนึ่งทำให้สถาบันการเงิน 58 แห่งต้องล้มละลาย เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งของวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 2540 ซึ่งนายโคสิทธิ์ปั้นเปี่ยมรัตน์ประธานกรรมการบริหารธนาคารกรุงเทพกล่าวว่า มุมหนึ่งจากวิกฤตครั้งนั้นทำให้สถาบันการเงินของไทยเข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกันจากวิกฤตการเงินโลกที่หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่